สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม Tokyo Revengers Last Mission นะครับภารกิจสุดท้าย ก็เป็นเกมมาจากค่าย ไอตัวการ์ตูนสีฟ้าครับแต่ผมมีคลิปมีแอปให้ดูนะครับว่าเป็นแอปไหน QQ นั่นแหละเป็น QQ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ๋อเนี่ยเชื่อมต่อ Google Play นะจะมาเราเชื่อมต่อไหมเชื่อมต่อสิครับไม่ใช่ต่อของเดิม ต่อไปเลย อ่ะฮะ โอเค เพื่อการเล่นที่ราบรื่นขึ้น
おはよ
<laughs> อันนี้ผมได้ตัวละครครบ3ตัวเลยนะ
う。この時間って眠いよな。
ทาเกบิจิว่าไง เดี๋ยวผมพาไป ดูเล็กน้อยนะสำหรับรีวิวการเล่น เดี๋ยวมันมีผม battle เหรอ battle นี่ก็ได้ ด่าน2/2นะคือถ้าว่าหากว่าอันนี้ผมเล่นมาในเรื่อง2/2นะเพราะในเรื่องหนึ่ง ไอ้เรื่องหนึ่งอะผมจบแล้วแต่ก็มา1/2ไอ้ที่ตรงเนี้ยจะเป็น story กับ battle นะ ถ้าเป็น story จะให้พูดจะให้คุยจะให้แนะนำตัวละครไปเรื่อยๆครับการคุย เหมือนกับเดินเนื้อเรื่องเลยอ่ะเหมือนกับเนื้อเรื่องของ ตัวมันเลยอ่ะประมาณนั้นแหละ ก็ตรงนี้มาผมมาเล่นให้ดูนะ ระบบมันก็โอเคนะตัวละครใส่ได้สูงสุด3ตัวละครนะตอนนี้ผมมี R มา3ตัวนะ ผมจะไปสุ่มครับสุ่ม SSR นะหรือ UR ตอนนี้ขอมาไฟก่อนโอ้มีตั้ง4ตัวเลยเหรอนี่นักเลงขาสั้นเราไม่ใช่เราขายาวอยู่ตอนนี้หน้าหลบจับจับจับหลบจับจับต่อยลมต่อยลมจับจับจับ กัดกันก่อนกันก่อนอย่าต่อยกัน โอ้ยโอ้ยอย่าเราหลบได้เรา เป็นมวยเราเป็นมวย เราเป็นมวย จะเป็นมวยจะเป็นมวยมีทำไม่ตายด้วยเหรอ มีทำไม่ตายประสานด้วยนะต้องรอกาดตรงนี้เต็มก่อนตรงนี้เดี๋ยวผมลูกศรชี้ให้เดี๋ยวดิอธิบายอยู่ เปลี่ยนตัวกว่ามาเป็นสายหมัดสายมวยกว่า มา อะไรนักหนามันจะมีขอบนะเหมือนกับต่อยซูโม่อะ มีขอบวงกลมให้เราอยู่เฉพาะในเขตวงกลมนะ มาถ้าไม่ตายรุมซี ช้าหน่อย ผมก็ติอย่างเดียวคือว่ามุมกล้องนะมุมกล้องกัน เช็คเป้าหมายตัวละครอ่ะมันค่อนข้างจะมั่วซั่วนะ ได้เล่นได้สนุกครับแต่ว่าถ้าพูดกับเที่ยวเกมอื่นในเกมนี้ยังด้อยอยู่นะ ผมรอถ้าไม่ตายเต็มก่อนขึ้นมา2ตัว ถ้าไม่ตายแบบทีมนะไม่ขึ้นต้องต่อยก่อนต้องนัวก่อนต้องนัวนัวก่อนต้องนัวนัวก่อน มาแล้วมาแล้ว มา ไหนยืนรออะไรอ่ะอ๋อไม่แค่2ตัวเฉพาะเป็นเพื่อนกันนะต้องเป็นเพื่อนกันต้อง เป็นทีมเดียวกันหนึ่งทำได้ไม่ตายได้ อ๋อเฮียแกยังไม่ตายเหรอตายแล้วนี่ ลูกเล่นก็ประมาณนี้ครับหลบหลบหลีกหลีก ถ้าได้ซ้ำก็จะลูกแก้วมานะลูกแก้วไป up level ผมพาดู story นะ ตอนนี้ค่อนข้างจะเพลินนะ
タイムリープ。
ก็เดินเนื้อเรื่องนะอันนี้ชื่ออะไรนะน้องของฮินาตะ
この君の能力に、君は現在のつまり
うん。
ですからタケミチ君、これから君には。
ชื่ออะไรจำไม่ได้น้องฮินาตะชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยๆไปดูกัน อันนี้คือ skip ออกได้นะถ้าเราไม่อยากจะดูจะคิดว่ามันเสียเวลาแต่กราฟิกก็สวยนะ เหมือนกับอนิเมะหลุดมาเลยแหละ ใครที่เป็นคอสายอนิเมะน่าจะชอบนะเห็นมีการเปลี่ยน
あれから2 日間。
ชุด <laughs> อ่านประวัติของแก๊งตัวมันนะในปัจจุบันถ้ามึนเลย
直人はぶっ飛んで俺。
แล้วก็ skip ออกได้นะแล้วก็ขี้เกียจอ่านแล้วก็ skip ออกเลย
5日前の7
ฮินาตะตอนนึงเป็น
ま26。
โดนุชนนะใครอันนี้ผมไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องไม่ต้องเล่าเนื้อเรื่องนะน่าจะรู้กันอยู่เป็นข่าว
そのレポートには僕
แอบอ้างของแก๊งตัวมันที่ชั่วร้ายนะ ก็เป็นไมกี้กำลังครองอยู่ก็ พระเอกต้องยังไงอะกลับย้อนอดีตไปนะเพื่อแก้ไขที่ว่า
君の
สิ่งที่ทำไม่เลวร้ายนะ skip ออกไปเลย ไมกี้ไม่รู้ไปเป็นอะไรไปแล้วตอนนั้น นี่ผมสิ้น chapter จบไปแล้วนะนี่กำลังเดิน reborn การถือกำเนิดใหม่เนี่ยผมทำดาวมาแล้ว ก็มีเพชรอยู่พอได้ครับ อันนี้ผมมาจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการ สุ่มตู้ตัวละครนะ
朝から何張り切ってんだ。ったく元気なやつだな。
อะไรของแกไอ้หัวโหนก มันมีตู้สองตู้ตู้หลักกับตู้รองผมเรียกตู้หลักตู้รองนะ เนี่ย อันนี้ตู้ไมกี้นะ ตู้ไมกี้กับ ตู้ไมกี้กับตาเกมบิจินะ ตู้ไมกี้ <laughs> ไมกี้กับอาตาเกมบิจิ มันจะมี rate จะดู rate ตรงไหนวะเดี๋ยวรู้สึกว่า ตรงนี้ได้ใช่ไหม อ๋อ rate UR นี่สุ่ม10 ครั้งจะได้ SR นะนี่ SR มา1ตัว ผมมีตัวอยู่ผมก็เอาตัวสุ่ม ดู rate ทั้งหมดตรงไหนนะเดี๋ยวจิ้มดูสิ เนี่ย นี่ UR เลยนะ ก็มี เคนนะบาจิแล้วก็ พิซึยะฮะพิซึยะแล้วก็ไมกี้นะ สองสามตัวละครตัวหลัก แล้วก็มีพวกสองพี่น้องด้วยสองพี่น้องเนี่ย สองพี่น้องคู่เฟบ สองพี่น้องคู่เฟบ คาวาตะนะ โซยะกับฮารุยะนะรู้สึกว่าชื่อประมาณนี้ ก็มีประมาณกี่ตัวนะ UR ขั้นเทพ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนะ ตู้นี้มันรู้สึกว่ามันต้องใช้เพชรเติมนะคือสุ่มปุ๊บได้ UR เลยอ่ะ 3,000 อ่ะการตี UR ต้องใช้เพชรเติมนะ ทำไมเขาไม่แยกตัวไปเลยอ่ะ เห็นไหม เพชรเติมแล้วถ้าหากว่าอยากได้ 3,000 เพชรนะ อันนี้มันกี่เพชรอันเนี้ยเดี๋ยว อันนี้ โอ้โห 3,000 เพชรก็คือ 3,000 บาทว่างั้น แม่เจ้าแล้วก็มี โอ้ย 1,500 1,500 โอ้ คือ 1,000 มันสุ่มครั้งละ 3,000 ใช่ไหมแต่ว่า 1,600 บาทอ่ะคือได้ทั้งหมดประมาณ 1,500 เพชร ถ้าสุ่มต้องเปิด2ครั้งต้องซื้อ2ครั้งก็คือ 1,600 ก็ประมาณยังไงอ่ะ 3,200 ซื้อที่ซื้อ 3,000 ไม่ดีกว่าเลยแล้วตังไหนครับเท่ากับ UR 1ตัวเท่ากับ 3,500 เท่ากับ 3,000 อ่ะไม่ใช่ 3,500 เท่ากับราคา 3,000 อ่ะ แม่เจ้า แปลว่าเราสุ่มตู้ไมกี้ได้แค่ตู้เดียวนะตู้เนี้ยเป็นเพชร USR แล้วก็นี่เป็นตั๋วแล้วก็นี่เป็นเพชรซื้อ เอ้ยมาสุ่มตั๋วก่อนครับผมมีอยู่มือนึงนะลืมบอก อันนี้รู้สึกว่าให้ดูไฟรถนะถ้าไฟรถเป็นสีชมพูมีสีทองนี่คือว่า มันจะมาเป็น SR แตกนะ เฮ้ยอันนี้มันแตกนะ นี่แตก UR นะ
今時女にそれ言うやついねえぞ。
เฮ้ยใบเดียวก็เสียวได้เหรอ เอา UR มาป่ะ อุ้ย เคนครับเคน ริวจินเคนครับ ใส่เกราะใส่เกราะโอ้ยโอเคผมมีตัวแบกแล้ว <laughs> ใช้ตัวเมื่อกี้ โอ้ยใบเดียวก็เสียวได้ มา SSR อีกตัวหนึ่ง 3,000 ไปเลย คือที่ถ้าผมได้UR อีกสักตัวผมก็โอเคนะเกมนี้ผมแบกได้เลยนะ10,000 เพชร มันแจกนะแจกแค่ 9,000 ผมไป เล่นเล่นเล่นเอา จนได้ประมาณ10,000ก็เลยเอามาสุ่ม มันนี่ไฟไม่สีรุ้ง <laughs> ระวังเสียบตาแม่งใส่แว่นด้วย สากอุ้ยลุงมาลุงมาลุงมา ลุกมาเว้ย เฮ้ยลุกมาเว้ย นี่ตัวอะไรอ่ะไม่รู้จัก ไอ้ นี่แก๊งอะไรแก๊งตัวมันนี่ไม่ใช่ ไอ้นานี่ชื่ออะไรจำไม่ได้เป็นลูกเป็นยังไงเป็นรองนะรองหัวหน้าสักอย่างนี่แหละ SR ได้ SR มาตัวนะ SR ออกเยอะมากนี่รู้มาแล้ว
譲れねえもんだな。
อย่าบอกมาซ้ำนะพี่น้องไม่เอานะ
今時女にそれ言うやついねえぞ。
โอ้ย ไม่เป็นไรครับมาเบรก อ๋ออันนี้บาโอ้เท่จังบาจินชุดนักเรียนชุดแอบชุดแอปซ่า เอ้ยปากนะ นี่เทศยะ นี่ SR อันนี้ใส่เกราะโอ้ยใส่เกราะมาเยอะจาก รองหัวหน้าเลย โหจัง SR มาอีกแล้วใส่หมัดอันนี้เป็นอีกแก๊งนึงผมต้องกลับไปดูใหม่ผมจำไม่ได้แก๊งอะไรอ่ะ ทำไมมึงแกล้งเนี่ยเคนไม่ออกตัวอื่นมาก็นั่งมั่งก็ได้SR ถ้า3,000 SR มาเอาได้เอา ในตัวเบรกมาตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวอื่นไม่ออกออกซ้ำมาทำไม ไม่เสียบตาด้วยมันคือใส่แว่น นี่เกรียนจริง อ๋อนี่ไม่เสียไปนะแปลว่าไฟไม่เยอะSR SR 2 2โอเคมี4ตัวแต่ไม่ได้ลุ้น ยู ไม่ลุ้น UR ใครมีเนี่ย หัวจุกผมเปีย นี่ตัวโกงเปล่าวะอันนี้ลูก ไอหัวหน้ารองของบาจินชื่อลูกเด็กนี่มันชุดนักเรียนนะSR โอ้สักโกจังสักตาด้วย โอ้แตก
役者
งี้ด้วยเหรอ ไม่เอาซ้ำไหมนะ
始めよう。
โอ้ยชื่ออะไรไม่รู้สายเกราะมาเยอะจัด พี่ต้องหาสายหมัดสักตัวแล้ว นี่ร่างนี้ร่างอา ร่างนี้เท่ขึ้น ผมไม่ได้ไมกี้เลยอ่ะโอ้ SR มาด้วย ไม่ได้ไมกี้เลยอ่ะ ใช่มันเลื่อนได้เหรอจาก R เป็น SR ได้เหรอ อ๋อมันคนละแบบกันโอเค ตู้นี้สุ่มไม่ได้เนาะต้องเพชรเติมอย่างเดียว ไม่เอาเว้ยไม่มีตังค์ จนอะ มาครับอีกทีหนึ่ง สุดท้ายท้ายสุดเลยนะ เอามีตัวเบรกมา2ตัวเลยเว้ยเอา เรียกไอ้สายหมัดมั่งอะ UR สายหมัดอะ ถือว่าไม่เกลือนะ3ตัวเหรอ ตัวอานี่ตัวโกง จำไม่ได้ว่าแก๊งอะไรแก๊งเทวดาไร้หัว <laughs> คิริบิจิ นี่ตัวโกงไอ้นี่ไอ้ คิซากิ คิซากิตัวร้ายตลอดกาล นี่เพื่อนเรา เซนโด ไมกี้มาแล้วสายหมัด ได้ตัวแบกแล้ว เปลี่ยนทีมเดี๋ยว ไมกี้ชุดนี้ก็โหดู อิสอามาตัวหนึ่ง นี่เพื่อนไมกี้เหมือนกัน ตัวโกง สายเกราะ โอเคผมเก็บไว้ก่อนพันกว่า อย่างน้อยค่อยมาสุ่ม
おはよ
ไปจัดทีมก่อน
う。この時間って眠いよな。
<laughs> มึงจะมาขายอีกเหรอ พอ นี่เปล่าจัดทีมใช่ ไม่ซื้อครับจน จัดทีมดิ อ๋อมันต้องไปสู้ใช่ไหมยังจัดทีมได้อะ เนี่ย SR ไมกี้ชุดนักเรียน โคตรเท่อยู่โคตรเท่อยู่ รู้สึกว่าจัดทีมตอนสู้ใช่ไหมเดี๋ยว ไปสู้ก่อน ไป battle ก่อน
中二の俺は全盛期なんだ。
นี่ไง เดี๋ยว
なんだってやれる。
ให้ไมกี้อยู่ตรงกลางอันนี้เอาเป็นเคนดีกว่า เคน UR เอาสายเกราะหนึ่ง
東京卍会副総長。
一応溝中2年で番張ってる。
นี่ก็เป็น UR อีกตัวหนึ่ง
東京卍会5番大隊。
สายเกราะ ตรงกลางเพนะ
まさか俺を東卍の下っ端だとでも思ってんじゃねえだろうな。
เป็นไมกี้ร่าง SR ก็ได้แต่เกมิจิไม่เอาแล้ว ไมกี้ SR ไมกี้ SR อันเนี้ย
俺がやるって決めた以
ไปก็เฟี้ยวครับไม่ใส่ชุดซะด้วยชุดบ้าน อันนี้อัพใช่ไหมวะ เดี๋ยวนี้มันมีของเคน ที่นั่นอยู่ นี่ใส่ได้ใช่ไหม นี่ skill เหรอ บวกของเหรอ อัพตรงไหนเนาะ มันสอนให้อัพใช่ไหม เดี๋ยวอัพตรง ให้อัพตรงนี้ max เท่าไหร่ max 9ของเราพอไหมวะ ไป5ก่อนแล้วกัน อย่างละ5ก่อนแล้วกันเผื่อไม่พอ
体が軽くなった気がすんな。
ค่อยถ้าเหลือค่อยมาทุ่ม4 5
なんかすげえいい気分。
ผมยังดูไม่ออกนะว่าของมันตรงไหน ตรงสุด60เหรอ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกัน
俺にまだこんな力があったとはな。
ไปครับยุย ถึงไหมต้องยุย
久しぶりに本。
มาจะมวยกล้วยตอก หมัดเดียวทำไมตายไม่โดนต่อยลมต่อยลม ดูด้วยเอ้ยล้มล้มเดี๋ยวดิ
こんなもんか。
เดี๋ยวดิ ต่อยลม เดี๋ยวอ๋อ รู้จักหมัดลมไหมสายกรอบมาเลย ใช้ยากจังเคน มาตายมาแล้ว
もしかして俺ったら調子乗っちゃった感じ？
สมใจอยาก แรงจัด ประหลัดบอก มา ไมกี้
俺が後ろにいる限り。
ไอ้เหี้ยท่าเดียวกระโดดสวัสดจาง โอ้เมื่อกี้เล่นคล่องจัง ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ มันมีท่าประสานใช่ไหมล่ะ เนี่ย ติดไฟติดไฟ โอ้ยติดไฟหมุน ควงเตะ โอเคครับพอแค่นี้พอ นะฮะ ใน30อะไร สงสัย quest
うん、
โอ้โหจัดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็
もう起きる時間。俺はもうちょっと寝てからに。
พอหอมปากหอมคอครับก็งั้นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผม ก็ใครมาเล่นอยากเล่นก็ FQQ นะรู้สึกว่าจะเป็น QQ เดี๋ยวผมติดรูปไปให้เอาไปโหลด Play Store มาดูนะครับ ฮะก็ วันนี้ก็ bye bye ครับ bye bye ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ